Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
ความสามัคคีคือพลัง เมื่อข้าราชการไทยโชว์ให้เห็นเป็นตัวอย่าง ทั้งกรมศุลกากร กรมสรรพสามิต กรมการขนส่งทางบก และสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรม ร่วมกันโกงกันเป็นทีม โกงแบบบูรณาการ อาศัยช่องว่างทางกฎหมาย เอื้อประโยชน์ให้เอกชน แสดงรายการส่วนประกอบรถยนต์ไม่ครบถ้วน และแจ้งราคานำเข้ารถยนต์หรูต่ำกว่าที่เป็นจริง ทำให้รัฐต้องสูญเสียภาษีกว่าหลักพันล้านบาท
เช้าตรู่ของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ผู้คนที่สัญจรผ่านถนนสายมิตรภาพขาออกช่วงระหว่างกิโลเมตรที่ สามสิบหก ถึง สามสิบเจ็ด หรืออีก แปด กิโลเมตร จะถึงอำเภอกลางดงจังหวัดนครราชสีมา ต้องอกสั่นขวัญแขวน เมื่อเกิดเพลิงลุกไหม้รถหรูที่บรรทุกอยู่บนรถเทรลเลอร์ ซึ่งเปลวไฟได้โหมกระหน่ำอย่างรุนแรง เพียงชั่วแค่ไม่กี่อึดใจ รถหรูราคาร่วมกว่าร้อยล้านบาทต้องกลายเป็นซากเศษเหล็กไปในชั่วพริบตา หลังจากเกิดเหตุพันตำรวจเอกมาโนชเกิดขวัญผู้กำกับสภ.กลางดง พร้อมด้วยพนักงานสอบสวนสภ.กลางดง ประสานพันตำรวจเอกเสรีจันทประทิน นักวิทยาศาสตร์สบห้า นำกำลังตำรวจพิสูจน์หลักฐาน ศูนย์พิสูจน์หลักฐานสาม เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานคลี่ปมปริศนาที่เพลิงลุกไหม้รถหรูในครั้งนี้ ในส่วนของการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานตามหลักนิติวิทยาศาสตร์ นอกจากมีทีมงานจากศูนย์พิสูจน์หลักฐานสาม ซึ่งประกอบด้วยพันตำรวจเอกเสรี พันตำรวจเอกสุศิลิน สุนทรโภคิน นักวิทยาศาสตร์สบสี่ พันตำรวจโทโกสิทธิ์พรหมสิทธิ์ นักวิทยาศาสตร์สบสาม พันตำรวจตรียอดลักษณ์ด้วนมี นักวิทยาศาสตร์สบสอง ร้อยตำรวจเอกหญิงณัฐยากร เหล่าโกก นักวิทยาศาสตร์สบหนึ่ง และร้อยตำรวจโทณัฐวุฒิธัญเกษตร นักวิทยาศาสตร์สบหนึ่ง ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่แล้ว พลตำรวจโทจรัมพรสุรมณี ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ยังสั่งการให้สำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ จัดส่งทีมผู้เชี่ยวชาญด้านเคมีและฟิสิกส์จากส่วนกลาง ประกอบด้วยพันตำรวจเอกสมภพเองสมบูรณ์ นักวิทยาศาสตร์สบห้า และพันตำรวจเอกณัฐพล สามเสน ผู้กำกับการกลุ่มเคมีฟิสิกส์กองพิสูจน์หลักฐานกลาง พร้อมด้วยทีมเชี่ยวชาญอีกหนึ่งชุดปฏิบัติการเข้าไปเสริม ขณะที่งานด้านการสอบสวนขยายผล รวมถึงการสืบสวนหาผู้กระทำผิด ก็ได้มอบหมายให้กับพลตำรวจโทเชิด ชูเวศผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามระดมทีมกำลังนักสืบฝีมือดีลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงเนื่องจากสงสัยว่ารถหรูที่เกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้เป็นรถหรูที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่เพราะก่อนหน้านี้มีข้อมูลว่ามีเครือข่ายผู้กระทำความผิดลักลอบนำรถหรูราคาแพงหลบเลี่ยงภาษีเข้ามาจำหน่ายให้กับนักเลงรถที่ชื่นชอบรถหรู
กลโกง ผู้นำเข้าแจ้งเท็จว่าเป็นการนำเข้าชิ้นส่วนรถยนต์ นำชิ้นส่วนรถยนต์มาประกอบเป็นรถ และเสียภาษีสรรพสามิตในอัตราประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินเท่านั้น นำรถไปเปลี่ยนประเภทเชื้อเพลิงเป็นการใช้แก๊ส แจ้งว่าเป็นรถที่ใช้พลังงานทดแทน เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบจากสมอ ซึ่งตรวจสอบเข้มงวดและมีค่าใช้จ่ายสูงถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อคัน นำไปจดทะเบียนในฐานะรถจดประกอบที่กรมขนส่งทางบก ทำเรื่องขอเปลี่ยนมาใช้น้ำมัน และทำทะเบียนเล่มใหม่ เพื่อไม่ให้มีหลักฐานว่าเป็นรถจดประกอบ นำออกขายในราคาต่ำกว่าท้องตลาด ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะต้นทุนถูกกว่า
ถังแก๊สแบบแคปซูลและแบบโดนัทซึ่งตำรวจพิสูจน์หลักฐานตรวจพบว่ามีการติดตั้งแบบหลอกๆในรถหรูหกคันมูลค่ารวมกันกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทซึ่งถูกเพลิงไหม้เสียหายไปสี่คันขณะที่รถเทรลเลอร์ที่บรรทุกรถหรูดังกล่าววิ่งอยู่บนถนนมิตรภาพในพื้นที่กลางดงจังหวัดนครราชสีมาระหว่างการขนส่งจากกรุงเทพมหานครปลายทางจังหวัดศรีสะเกษการตรวจพบเลขตัวถังและเลขเครื่องยนต์ที่ทำขึ้นใหม่ติดทับตัวเลขเดิมยิ่งชี้ชัดว่ารถหรูดังกล่าวน่าจะเป็นการหลบเลี่ยงหนีภาษีหรือรถยนต์นำเข้าผิดกฎหมายก่อนหน้านี้มีข้อมูลว่ามีรถลัมโบกินี่สามคันซึ่งอยู่ในเป้าหมายระหว่างการดำเนินการจดประกอบซึ่งหนึ่งในนั้นคือลัมโบกินี่สีขาวซึ่งถูกเพลิงไหม้ในครั้งนี้ขณะที่รถยนต์ในกลุ่มเป้าหมายรอการจดประกอบมีมากกว่า หนึ่งพัน คันอาทิรถมินิคูเปอร์ห้าร้อยเก้าสิบหกคัน โฟล์คสวาเกน ห้าร้อยสิบเอ็ด คัน บี เอ็ม ดับเบิลยู สองร้อยแปดสิบเอ็ด คัน Mercedes-Benz แปดร้อยยี่สิบสาม คัน ขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งเป็นรถเลี่ยงหนีภาษีถูกนำไปจดทะเบียนแล้วมีอยู่ ห้าพันแปดร้อยสามสิบสอง คันซึ่งข้อมูลการติดตามของ ดี เอส ไอ พบว่ารถยนต์ดังกล่าวถูกนำไปจดทะเบียนใน ยี่สิบเอ็ด จังหวัดโดยจังหวัดที่มีการจดทะเบียนรถหรูกลุ่มนี้มากที่สุดคือจังหวัดนนทบุรี สองพันสองร้อยห้าสิบสาม คัน รองลงมาคือจังหวัดสระบุรี หนึ่งพันสี่สิบหก คัน กรุงเทพมหานคร แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด คัน ส่วนจังหวัดศรีสะเกษพบว่ามีจำนวน สิบเก้า คัน ทั้งนี้ข้อมูลการสืบสวนของ ดี เอส ไอ และชุดปราบปรามการโจรกรรมรถยนต์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สอดคล้องกันว่าเครือข่ายผู้ลักลอบนำรถยนต์หนีภาษีเข้ามาจดทะเบียน โดยอาศัยช่องว่างรถจดประกอบนั้น เป็นการนำเข้ารถยนต์หรูจากต่างประเทศ เข้ามาจำหน่ายให้กับผู้ที่ชื่นชอบขับขี่รถหรูราคาแพงทั้งคัน โดยบรรจุลงตู้คอนเทนเนอร์ขนส่งทางเรือ แต่เมื่อผ่านขั้นตอนการศุลกากร กลับสำแดงเป็นชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์ใช้แล้วนำประกอบใหม่ภายในประเทศ รถยนต์หรูดังกล่าวหลักๆถูกนำเข้ามาจาก สี่ ประเทศ คือญี่ปุ่น สิงคโปร์ ฮ่องกง และอังกฤษ อีกส่วนหนึ่งเป็นรถยนต์โจรกรรมมาจากต่างประเทศที่นำเข้ามาในประเทศไทย มาทางจังหวัดชายแดนภาคใต้ เมื่อมาถึงประเทศไทยแล้วขบวนการนำเข้ารถหรูก็ไปขอออกใบอินวอยซ์แสดงรายการสินค้าจากศุลกากร โดยเฉพาะหมายเลขโครงแชสซีของรถเพื่อเสียภาษีศุลกากร หลังจากนั้นก็จะนำใบอินวอยซ์ที่ได้มาไปใช้ในขั้นตอนการแจ้งประกอบรถยนต์ขึ้นใหม่ โดยหลีกเลี่ยงภาษีสรรพสามิตเพื่อให้รถยนต์เหล่านี้นำไปขอจดทะเบียน ในจำนวนนี้มีไม่น้อยที่มีการนำไปติดตั้งระบบแก๊สแบบหลอกๆ เพื่อหลบเลี่ยงการตรวจสอบของสำนักงานมาตรฐานสินค้าอุตสาหกรรม หรือสมอ ตามระเบียบที่ระบุว่ารถยนต์จดประกอบจะต้องผ่านการตรวจสอบของสมอ เว้นเสียแต่รถยนต์คันนั้นใช้พลังงานทดแทน ซึ่งวิธีการนี้ทำให้สามารถหลบเลี่ยงภาษีศุลกากร และภาษีสรรพสามิตรถยนต์นำเข้าสูงกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ วิธีการดังกล่าวสร้างความปั่นป่วนให้กับตลาดรถยนต์เป็นอย่างยิ่ง รวมทั้งยังเป็นต้นตอสำคัญที่ทำให้เกิดปัญหาการโจรกรรมรถยนต์ตามมา คณะรัฐมนตรีจึงมีมติเมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ห้ามไม่ให้นำเข้าโครงรถยนต์และรถจักรยานยนต์เก่าจากต่างประเทศ หลังจากมติครม.ดังกล่าวมีผลบังคับใช้ เปรียบเสมือนการฆ่าตัดตอน เครือข่ายรถยนต์จดประกอบไปโดยปริยาย แต่ก็มีผู้ประกอบการบางราย พยายามดิ้นหนีตาย โดยอาศัยความสนิทสนมกับข้าราชการระดับสูง รวมถึงนักการเมืองบางราย เพื่อทำทุกวิถีทางให้รถยนต์หรูที่นำเข้ามาในประเทศ ด้วยวิธีหลบเลี่ยงภาษีสามารถจดทะเบียนได้
ความเสียหาย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปัจจุบัน ทำให้รัฐสูญเสียรายได้ไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น ล้านบาท การนำเข้ารถหรูในราคาแสนถูก สังคมเชื่อกันว่า ลำพังเพียงความพยายามของพ่อค้าเจ้าเล่ห์คงทำได้ไม่สำเร็จแน่นอน ฉะนั้นอาจเป็นไปได้ว่ารถเหล่านี้คงได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่รัฐไม่มากก็น้อย